ข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นดวงชะตาของ 5 ราศีค่ะ หลังจากนี้ดวงเปิดชีวิตก็เปิดเหมือนจุดไฟให้กับตัวเองยิ่งช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะคะ สร้างบุญและละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ได้ เทวดาเนี่ยจะคอยเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณ ส่งเสริมให้เกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นมาค่ะคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์ณัฏฐ์ไพ่วิเศษทำนายดวงค่ะ ซึ่งรายละเอียดคำทำนายจะเป็นอย่างไร มีราศีอะไรบ้าง มาดูเริ่มแรก ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีสิงห์ และราศีเมษค่ะ 5 ราศีนี้นะคะ ดวงเปิดชีวิตเปิด ยิ่งช่วงถือศีลกินเจ ใครนะคะที่อยากจะถือศีลกินเจ พอดี หรือว่าเอ๊ะ ทั้งตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เรายังไม่เคยถือศีลกินเจเลย ถือโอกาสได้ลองค่ะ เพราะว่า ถ้าสร้างบุญในช่วงถือศีลกินเจ ละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ได้ เทวดาจะคอยเกื้อหนุน ส่งเสริมให้เกิดแต่สิ่งดีๆนะคะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ดวงชะตาของคุณอาจจะเปลี่ยน ดวงจะเจิดจรัสเหมือนจุดไฟให้กับตัวเองเลยละค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใคร แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยทานเจ ถามว่าอาหารเจเนี่ยมันทานยากขนาดนั้นไหม เอาจริงๆไม่ยากนะคะ จริงๆสามารถทานได้เลย สามารถเลือกทานที่ว่า เป็นเหมือนกับ เนื้อสัตว์จากพืชหรืออะไรจากพืชก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามันรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีแต่เต้าหู้หรอ มันมีแต่น้ำมันหรือเปล่า จริงๆอาหารเจมีหลากหลายมากๆ ยังไงนะคะ ถ้าจะลองจริงๆ สามารถศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ลองทานเจกันค่ะ เพราะว่ามันก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ แล้วก็ดีต่อไหนๆดีต่อสุขภาพไม่พอ ดีต่อดวงชะตาอีกต่างหากนะคะ ก็คือ จะเป็นกุศลให้ดวงชะตามากเลยค่ะ ถ้าลองที่จะกินเจในช่วงนี้นะคะ จะส่งเสริมให้เกิดสิ่งดีๆยิ่งขึ้น หนุนให้ดวงเปิดชีวิตเปิดเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเกื้อหนุนแล้วก็ให้พรค่ะ ถ้าสมมติว่าหรือว่าแบบราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีเมษนะคะ ก่อนในนี้รู้สึกว่าอุ๊ย จะทำยังไงดี จะส่งเสริมดวงตัวเองยังไงดี แบบที่เราสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน ไม่อาจจะไม่ได้ต้องจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอก ออกไปวัด ออกไปทำบุญอะไรแบบนี้ เพราะว่า1เลยฝนตก 2เลยคืออากาศเปลี่ยนแปลง หรือในบางพื้นที่นะกินเจค่ะ กินเจจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น ในช่วงนี้นะคะ ดวงเปิดชีวิตเปิด ไหนๆแล้ว ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำยังไง ลองกินเจดูค่ะ สำหรับ5ราศีนี้ โอเคค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าถึงจะไม่ได้อยู่ใน5ราศีในคำทำนายนี้นะคะ ถ้าถือศีลกินเจเนี่ยบุญจะส่งเสริมดวงชะตาให้มีแต่สิ่งดีๆอย่างแน่นอน แค่ว่า5ราศีนี้เนี่ยอาจจะเป็นราศีที่เห็นผลที่สุด เห็นผลไวสุด หรือว่าเป็นช่วงที่เหมาะเจาะในการทำเห็นผลดี แต่ถ้าสมมติว่าเป็นราศีอื่นอย่างมีราศีตุลเนาะ ถ้าราศีตุลเนี่ยอยากจะกินเจบ้าง ก็ยังเป็นกุศลให้กับตัวเองอยู่ดีค่ะโอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นคำทำนายของ5ราศี หลังจากนี้เป็นต้นไปดวงเปิดชีวิตเปิด ยิ่งช่วงถือศีลกินเจได้สร้างบุญและละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์เทวดาก็จะยิ่งเกื้อหนุนส่งเสริมให้เกิดแต่สิ่งดีๆ เทวดาจะคอยอวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยอวยพรนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวดีดวงดี แล้วก็มาอัปเดตกันทุก 5 โมงเย็นนะ บ๊ายบาย